กุหลาบของพี่หญิงงามจังเลยนะเพคะ น้องเกดกัลยาชอบหรือจ๊ะเอาพี่แบ่งให้ ขอบพระทัยเพคะ อุ้ย ตายจริง
เอ๊ะมันน่าจะตกอยู่แถวๆนี้นะเพคะ
นั่นสิจ๊ะ
ฮะ
เอ๊ กินรีน้อยนางนั้นเป็นใครกันนะ
น้องเกดกัลยาทำไมไม่ขอสร้อยคืนจ้ะเออ เขาคนนั้นละจ้ะ
น้องมัวแต่ตกใจนะเพคะ ใครก็ไม่รู้อ่ะแววตาน่ากลัวจัง
แต่พูดสง่างามออกอย่างนั้นน่ะ ต้องเป็นเทวดาแน่ๆ คงไม่ใช่พวกดุร้ายอะไรหรอก
คงจะเป็นเทพารักษ์ที่สถิตอยู่แถวนั้นละเพคะอาจจะเก็บสร้อยข้อมือของน้องเกดกัลยาได้ แต่น่าเสียดายจริงๆอ่ะถ้าพวกเราย้อนกลับไปเอาสร้อยนั่นก็คงจะไปไม่ทันเข้าเฝ้าเสด็จแม่ในตอนค่ำแน่ ช่างเถอะเพคะ พวกเราอ่ะรีบกลับกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเสด็จแม่จะทรงจับได้ว่าพวกเราอ่ะหนีออกมาเที่ยวกัน